โอ้โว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 ้ทุกคนดูนี่สิครับ แต่ที่สุดตอนนี้นะครับ YouTube เขาก็ส่งของรางวัลชิ้นใหญ่ที่สุดมาให้แล้วนะครับ ของรางวัลชิ้นใหญ่ชิ้นนี้นะครับ ก็คือโล่ทองนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ มันคือโล่ทองของ YouTube เนาะ ในนี้ก็จะมีเป็นกระดาษขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็
เดือนสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ย
กระดาษบอกว่าโล่ของเราเนี่ยมีถึงระดับไหนบ้างเนาะ
ไม่มีกันแน่ไอ้น้อง
จะมีโล่เงินโล่ทองแล้วก็ diamond นะครับ
สองพันสิบเก้าไอ้สัส
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น มันจะเป็น
ไอ้
ป้ายที่แสดงความยินดีอะไรประมาณนี้นะครับ
มีบางคนมาถามว่ากูนั้นเพื่ออะไรอยู่ใจกูเองทั้งนั้นนะไม่มีใครที่เดาถูกและไม่ว่ามาจากไหนหรือมึงได้ยินจากใคร
โอเค แล้วก็เออต่อไปนะครับภายในนี้นะครับผมนะก็จะเป็นโล่เงินเอ้ยไม่ใช่ เป็นโล่ทองนะครับนะซึ่งผมก็แกะดูไปแล้วนะครับก็
ขอบคุณทุกคนมากๆและคำคำนี้มันมาจากใจไม่คิดว่ากูจะมีเพื่อนตอนที่กูนั้นเริ่มทำถูกมองเป็นตัวประหลาดจากนั้นกลับบ้านแล้วกูก็เริ่มจำโทรไปบอกกับแม่ปีนี้เป็นปีของกู
โล่ทองตัวนี้ก็ถือว่าถ้าให้พี่พูดตามจริงเลยนะ พี่ชอบโล่ทองแบบเก่ามากกว่านะครับอืมมาแบบใหม่มันก็ ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะครับแต่ก็โอเคอยู่นะ
ไปบอกว่าแม่ไม่เชื่ออ่ะเดี๋ยวกูทำให้ดูอ่ะกูผ่านอะไรมามากเจ็บช้ำแล้วกูต้องนอนต่อรู้จักผู้คนมามากแต่คนเหล่านั้นก็ทิ้งกูไปก่อนผู้หญิงก็มีตั้งเยอะ
เสียดายที่เรามาไม่ทันโล่ทองแบบเก่านะครับอือฮึ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แบบใหม่แบบเก่าเราก็ถือว่าเรามีโล่ทองแล้วนะครับหนึ่งล้าน
ก็หาว่ากูปัญญาอ่อนจะด่าก็คงไม่ใช่อ่ะแต่กูก็ยังต้องไปต่อ
subscribe นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับนะสำหรับ หนึ่งล้าน subscribe นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ I love you so much very much love you right now นะครับ
ใครมันจะไป เข้าใจมึง
ขอบคุณมาก
มันก็มีแค่มึงที่ทำอยู่คนเดียว
ก็ ขอให้ทุกคนติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับนะสำหรับเกมตางๆ
ไม่มีค่าของมึง่
ข่าวสารใหม่ๆของเกมนะครับ
เฮ้ยเหี้ยอะไรของกูวะมสามขึ้นมสี่เพื่อนกูก็ลืมหมด
รอติดตามรับชมได้ ในอนาคตนะครับว่าจะมีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับเกี่ยวกับเกมแล้วก็
ตอนกูด่าเพราะกูนั้นลืมจดเพื่อนกูชื่ออะไรตอบไม่ได้เพราะกูนั้นลืมหมด
เกี่ยวกับข่าวสารใหม่ๆนะครับก็รอติดตามรับชมได้ แต่ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ
ไม่มีใช้นอนยิ้มเพราะกูนั้นยอมอดกูเริ่มทำเพลงขึ้นมาหน่อยแล้วกูก็มีค่าผู้หญิงมากมายที่กูรู้จักและมันก็ไปอ้างไอ้พวกที่ด่ากูเดิมกูมันยังจะมีหน้าอยากให้มึงได้จำว่าถ้ากูดังพวกมึงไม่มีค่าสมเพชพวกมึงชิบหายตอนกูดังก็ตีสนิทกูตอนกูร้องเพลงกูจำได้ดีไม่มีใครอยากดูและกูก็ไม่ได้แซด
หนึ่งล้าน subscribe นะครับแล้วก็โล่ทองนะครับขอบคุณนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับคลิปนี้นะก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาเปิดกล่องโล่ทองนะครับหนึ่งล้าน subscribe เนาะ ก็ ถ้าไม่มีทุกคนนะครับก็ไม่มีโล่ทองตัวนี้นะครับนะพี่คงทำมาคนเดียวไม่ได้นะครับก็ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากนะขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับ
คงยากที่อยากเป็นแบบกูขอบคุณพวกมึงที่เคยด่าและตอนนี้
ขอบคุณเอฟ ซี KTC Gamer มีจุดทุกคนนะ
อยากเป็นแบบกูมีบางคนมา ถามว่ากูนั้นเพื่ออะไร
KTC Gamer ของจริงต้องมีจุดนะครับ ทุกคนเนี่ยเห็นไหม
ใจกูเองทั้งนั้นนะไม่มีใครที่เดาถูกและไม่ว่ามาจากไหนหรือมึงได้ยินจากใคร
มันจะมีจุดนะครับเห็นไหมจะมีจุดเล็กๆตรงนี้นะครับ นั่นคือจุดยืนของเรานะครับขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆและคำคำนี้มันมาจากใจ
ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับนะเจอกันบ๊ายบายครับผม
มีบางคนมาถามว่ากูนั้นเพื่ออะไร ใจกูเองทั้งนั้นนะไม่มีใครที่เดาถูกและไม่ว่ามาจากไหนหรือมึงได้ยินจากใครขอบคุณทุกคนมากๆและคำคำนี้มันมาจากใจมีบางคนมาถามว่ากูนั้นเพื่ออะไรใจกูเองทั้งนั้นนะไม่มีใครที่เดาถูกและไม่ว่ามาจากไหนหรือมึงได้ยินจากใครขอบคุณทุกคนมากๆและคำคำนี้มันมาจากใจจบมสามขึ้นมสี่เพื่อนกูก็หายหมดกูยังจำได้ดีในตอนกูด่าตอนนั้นเพราะลืมจดเพื่อนกูชื่ออะไรตอบไม่ได้เพราะกูนั้นลืมหมดตังไม่มีใช้นอนยิ้มเพราะกูนั้นยอมอด
บ๊ายบาย